บุญนี่ชื่อว่าเป็นชื่อของความสุข โยมอยู่กรุงเทพฯ มาทอดกฐินลำพูนเชียงใหม่ ช่วงนี้เป็นช่วงกาลทาน ทานที่มีเวลาเฉพาะช่วง 1 เดือนเท่านั้น ซึ่งกาลทานนี้ คือทานที่มีเวลา 1 เดือน จากตั้งแต่วันออกพรรษาจนถึงวันเดือน 12 เพ็ญข้างหน้านี้ จริงๆ แล้วก็ผ้ากฐินนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับโยมหรอก ไม่ได้เกี่ยวโดยตรง แต่เกี่ยวโดยอ้อม คือเกี่ยวเนื่องโดยโยมก็คือเรื่องผ้ากฐินแต่เดิมทีเป็นเรื่องของพระ พระพุทธเจ้าเป็นประธาน เอาผ้ามาเย็บย้อมซักตากกับพระ แล้วก็ยกถวายให้แก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง หลังจากนั้นมาก็มีพระเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น จนมีหมอชีวกไปทูลขออนุญาตต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระก็เยอะ ผ้าก็หายาก ผ้าที่เขาทิ้งไว้มันหายาก ขอให้ญาติโยมได้ถวายคหปติจีวร จีวรที่คฤหบดีถวายได้ไหม พระองค์ก็บอกว่าได้ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยมีผ้ากฐินนี่แหละ ส่วนผ้าอาบน้ำฝนนี่ก็ มหาอุบาสิกาวิสาขาเป็นต้นแบบที่ขออนุญาตต่อพระพุทธเจ้า ก็เลยกลายเป็นมีการทอดกฐินนี่แหละ <coughs> การทำบุญทุกอย่างชื่อว่าเป็นบุญ เพราะว่าการสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ บาลีว่า สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสะสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ บุญนี่เป็นชื่อของนามธรรม ไม่มีตัวไม่มีตน เหมือนบาปก็ไม่มีตัวมีตน แต่ว่ารู้ได้โดยใจ บุญที่เกิดจากการให้ทานก็เป็นบุญทุกอย่าง บุญที่เกิดจากการรักษาศีลก็เป็นบุญทุกอย่าง บุญที่เกิดจากการเจริญจิตภาวนาก็เป็นบุญทุกอย่าง แต่บุญที่เกิดจากการให้ทานนี่น้อยกว่าบุญที่รักษาศีล ถ้าเรารักษาศีลนี่มีบุญมากกว่าให้ทาน ถ้าเราให้ทานให้รักษาศีล บุญก็ยังน้อยกว่าการเจริญจิตภาวนา เพราะฉะนั้นบุญที่เกิดจากการภาวนานี่สูงสุด อย่างบุญการให้ทานนี่เป็นอามิสบูชา บุญรักษาศีลกับบุญภาวนานี่เป็นปฏิบัติบูชา อย่างโยมถวายอาหารนี่เป็นอามิส ถวายดอกไม้ ถวายพระพุทธรูป ถวายพระไตรจีวรนี่เป็นอามิส คือมีของว่างั้นเถอะ มันมีของเป็นวัตถุอย่างข้าวอย่างอาหารเนี่ย นี่เรียกว่าอามิส คือของที่ยกให้เป็นรูป อามิสะ แต่ทีนี้ ส่วนบุญที่เป็นนามธรรมเนี่ย เกิดจากการปฏิบัติ เรียกว่าปฏิบัติบูชา ปฏิบัตินี่ก็อย่างศีลนี่เราปฏิบัติ มันได้แต่ตัวเราเอง แล้วก็ภาวนานี่ก็เกิดจากการปฏิบัติที่ตัวเราต้องทำด้วยตัวเราเอง คือเอาจิตใจลงทุนทำ ทีนี้ระหว่างทำง่ายเนี่ย บุญที่มันทำง่ายเนี่ย อย่างบุญเราซื้อผ้าไตรจีวร อาหารพวกเนี้ย เราทำถวายง่าย เราถวายง่าย ซื้อมาก็ถวายเลย อันนี้ได้เฉพาะส่วนวัตถุ แต่ถ้าเราทำทั้งสองอย่างสามอย่าง ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเนี่ย มันจะได้ทั้งการให้ส่วนวัตถุ แล้วก็ส่วนการปฏิบัติ ทำไมพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าการปฏิบัติ ปฏิบัติบูชาเนี่ยสูงกว่าอามิสบูชา เพราะว่า <coughs> การให้ทานเนี่ย มันเป็นของที่เป็นวัตถุ มันอย่างดีที่สุด อานิสงส์นะ อย่างดีที่สุดก็ไปสูงแค่สวรรค์ ไปได้นะ ไปดูแค่สวรรค์ คือจิตติดบุญอะ ตายปุ๊บเนี่ยไปอยู่สวรรค์ ศีลภาวนานี่ ถ้าเราทำเนี่ย มันไปสูงกว่านั้น มันสูงกว่าสวรรค์โน่น พรหมโลกโน่น อย่างเช่น คนปฏิบัติได้โสดาก็ได้เคลื่อนไปอยู่ข้างบนนู่นแหละ ไปอยู่สูง อย่างโสดาบันเนี่ยไปเกิดเป็นเทวดาก็มี แล้วก็บางคนก็ไปเกิดในพรหมโลกก็มี แล้วแต่กุศลจะเวียนว่ายตายเกิดอีกกี่ภพ เพราะว่าอย่างโสดานี่ก็ไม่เกินเจ็ดชาติ ก็จะถึงจะดับ แต่การปฏิบัติเนี่ย ถ้าสมมติมันยกจิตขึ้นสูงเนี่ย จิตตัดนะ จิตที่มันตัดนะ ตัดกามราคะ จิตของพระอริยเจ้าระดับอนาคามีเนี่ยมันตัดนะ มันตัดไม่เข้าไปข้องแวะเลย กามราคะเนี่ยท่านตัด พยาบาทท่านตัดทิ้งเลย คือตัดละที่ใจอะ กามฉันทะพยาบาท ความอาฆาตพวกนี้นะ ตัด ความสงสัยลังเลวิจิกิจฉาตัด ความง่วงตัด ท่านจะเป็นผู้ตื่นอยู่มากกว่า เป็นผู้ทรงสติ แล้วก็เป็นผู้ไม่สงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว นี่มันตัดได้นะ มันตัดที่จิต ถ้าจิตระดับเนี่ยได้โสดาบันแล้ว ถ้าตัดไปเยอะกว่านั้น รูปราคะ รูปที่ให้เกิดราคะ อรูปราคะ รูปที่เป็นไม่มีรูปแต่เป็นอารมณ์อะ ตัดออกโน่น ไปเกิดในสุทธาวาส สุทธาวาสมีห้าชั้น อวิหา อวิตตปา สุทัสสา สุทัสสี แล้วก็อกนิฏฐา เป็นห้าชั้น เราเรียกว่าพรหมชั้นสุทธาวาส หรือเราอย่างเราได้ยินว่า อกนิฏฐา อกนิฏฐามันมีห้าชั้น สุทัสสา สุทัสสี อวิหา วิตตปา อกนิฏฐา คนที่ปฏิบัติเป็นอนาคามีบุคคลในโลกมนุษย์นี่ จะไปเกิดตายภพไปเกิดในอกนิฏฐา ไม่กลับมาเกิดแล้ว นี่เรียกเกิดการปฏิบัติ หรือบางทีปฏิบัติสูงไปกว่านั้น อย่างพรหมที่เป็นอยู่อากาศว่างๆเนี่ย อย่างเช่นฤาษีที่เขายังไม่สำเร็จธรรมเนี่ย เขาเจริญกรรมฐาน พอเจริญกรรมฐาน เขาทรงอารมณ์อากาศเนี่ย ก็อย่างสมมุติเขาบริกรรมว่า อากาโส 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 นี่แปลว่าช่องว่าง อากาศเนี่ยแปลว่าช่องว่าง ช่องว่างหมายถึงว่าเราดูอากาศเนี่ย มันเวิ้งว้าง เรียกว่าช่องว่าง ไม่มีรูปอะไร มันกว้างใหญ่ไพศาล เขาไปติดอารมณ์เหล่านั้นตายปุ๊บนะ เขาก็ไปเกิดอยู่ในอากาสานัญจายตนะ แล้วก็ บางทีก็ทรงจิตเหลือธาตุรู้ไว้อยู่ คือจิตมันไม่ได้ปรุงแต่งอะไรแล้วล่ะ มันเหลือแต่ธาตุรู้ ก็เรียกว่า วิญญาณัญจายตนะ หรืออากิญจัญญายะ มีหน่อยนึง หรือเนวสัญญานาสัญญา มีก็ไม่ใช่ ไม่มีก็ไม่ใช่เนี่ย ทรงอารมณ์อยู่ในพรหมอรูป ไม่มีรูป นี่ก็เกิดจากการปฏิบัติ ก็เป็นบุญอยู่แหละ แต่ว่ามันติดอยู่นาน ไม่มีปัญญา อย่างพรหม พรหมอรูปเนี่ย พรหมมีรูป พรหมไม่มีรูป เกิดจากการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านบอกการปฏิบัติเนี่ยจะสูงกว่า สูงกว่าอานิสงส์ให้ทาน แต่บุญนี่แหละ อย่างน้อยที่สุดเราต้องทำ อย่างโยมมาทอดกฐิน โยมมาทอดกฐิน ไปทอดผ้าป่า ไปทำบุญถวายภัตตาหาร อย่างที่มาวัดสันป่ายางนี่แหละ บุญเนี่ยมันเกิดที่ไหน มันก็เกิดที่ใจ ก็เหมือนบาปนั่นแหละ สวรรค์ในอก นรกมันก็เกิดในใจเราเนี่ย ทีนี้ใจคนเราเนี่ยจะให้มันเป็นบุญเนี่ย มันดีกว่าที่จะให้มันเป็นบาป โยมคิดนะ คนที่เขาฆ่าสัตว์ คนที่เขาลักทรัพย์ คนที่เขาประพฤติผิด เขาไม่ทำกุศลเนี่ย มันจะคิดมาสร้างบุญเนี่ยมันทำไม่ได้หรอก มันยาก เขาอีกอย่างหนึ่งอาจจะไม่เชื่อในกุศลผลบุญก็ได้ พอไม่เชื่อกุศลผลบุญ เขาก็ไปฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม กล่าวเท็จ กล่าวคำหยาบ กล่าวคำผรุสวาจา พูดผิดจากทำนองคลองธรรม ดื่มกินสุราเมรัยเป็นที่ตั้งของความประมาท เขาก็ทำพวกนี้ง่ายใช่ไหม อย่างโยมเนี่ย สมมติ โยมเข้ามาวัดแล้วด่ากันสิ ทะเลาะตีมวยกันสิ โยมทำไม่ได้หรอก โอ้ย ไม่ได้หรอก หลวงพ่อมาวัดนี่ต้องสำรวมกายวาจาใจ อย่างเงี้ย เราเป็นชาวพุทธเนี่ยทุกคนน่ะ โยมมาจากระนอง โยมมาจากชลบุรี โยมมาจากกรุงเทพฯ โยมมาจากเชียงใหม่ เนี่ย โน่น แม่ริมโน่น มากัน ก็มาถามว่า เออ มาวัดนี่มาเอาอะไรเนาะ เออ มาเอาบุญ บุญมันเป็นตัวเท่านี้หรือ มันไม่ใช่เนี่ย บุญมันไม่ใช่มีตัวมีตน บุญมันเป็นนามธรรม มันรู้ได้โดยใจ ใจเรานี่แหละ รู้ว่าเราจะมาทำบุญเนี่ย เอาอามิสบูชามานำ ถ้ามันไม่มีอามิสบูชา มันก็ไม่รู้จะเข้าวัด มันจะเข้ายังไงเนาะเนี่ย ก็เข้ามานั่งปฏิบัติกรรมฐานภาวนานี่ก็ได้บุญอยู่ แต่คนที่ไม่เคยเนี่ย ก็ต้องเรียนรู้เนี่ย อย่างสมมุติเราให้ข้าวอาหารเนี่ย คนที่ไม่เคยนึกถึงเรื่องเนี้ย ที่อาตมาได้มีประสบการณ์เนี่ย บางคนเนี่ย ตายในขณะที่เป็นเด็ก ทีนี้เด็กเนี่ย มันไม่ได้เคยสร้างบุญเลยอะโยม แล้วมันเป็นผีนะ มันเข้าเพื่อนมัน พ่อของเพื่อนมันก็พามาวัดเนี่ย มันบอกเลยว่า มันไม่รู้จะไปทางไหนโยม วิญญาณที่มันมาสิงร่างเพื่อนมันเนี่ย มันบอกว่ามันไม่รู้จะไปทางไหน มันมืดไปหมด นี่ไง ขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เอาไป มันง่วงเลย มันหลับไปแฉลบลงข้างทางวืบ รถพุ่งไปชนตกข้างทาง พุ่งไปชนต้นไม้ คอหัก เนี่ยเห็นไหมโยม ไปไหนไม่เป็น จนมาทำบุญให้ จนมาทำบุญให้ แถมยังเป็นเด็กที่พ่อแม่นับถือศาสนาอื่นอีกต่างหาก อาตมาก็ได้แต่แผ่บุญกุศลให้ แต่มันก็ออกนะโยม แผ่บุญ เอาบุญนี้ไป เอาหนาวก็เอา เขาก็ถวายผ้าบังสุกุลให้ เอาผ้านี้ไป เอาอานิสงส์นึกถึงผ้านี้ ให้มันจับนะ นึกจำ อาตมาก็บอก จำผ้านี้ได้ไหม ได้ จำอาหารนี้ได้ไหม ได้ งั้นก็ตั้งนึกถึงนี่ให้ดีๆ นะ เอาตั้งจิต อาตมาก็ว่าอย่างเงี้ย สักครู่หนึ่งจับผ้า ฟุบเลยโยม ฟุบเลย ออกไปเลย ผีที่เข้าเด็กเนี่ย เข้าเพื่อนมันออกเลย เออ ก็แปลกดี <coughs> พอได้บุญแล้ว พอได้บุญแล้วไปเลย เห็นไหม ถ้าไม่มีอะไรนำจิตเนี่ยนะ คนที่ตายไปเนี่ย ไม่มีอะไรนำจิตเนี่ย สมมติไม่มีบุญนำจิตเนี่ย โยมลองคิดดู สมมติรถไปชนตุ้มเนาะ รถไปชนตุ้ม ตาย ตายตรงนั้น วิญญาณเห็นตัวเองนอนคอหัก ตายคาที่ ไปไม่เป็นแล้ว ไปไม่เป็นแล้วทีนี้ บางทีญาติมาสวดมาถอนก็ดีไป ถ้าเขาไม่สวดไม่ถอนล่ะ ทิ้งไว้นั่นก็เป็นผีข้างทางนั่นแหละ เห็นไหม บางคนอย่างคนไปตกน้ำตายอย่างเงี้ย คนตกน้ำตายนี่นะ อันนี้เล่าให้ฟัง คนตกน้ำตาย ที่หน้าเจ้าแม่จามเทวีนะ มันจะมีคูใช่ไหม ที่คูเมืองอะ ตรงโน้นอะ คูเมืองลำพูนอะ อนุสาวรีย์เจ้าแม่อยู่นี่ คูเมืองอยู่นี่ ทีนี้มันก็มีเรื่องเกิดขึ้น โอ้ ตรงแถวนั้นเยอะ แถวนั้นเยอะ เป็นผีเยอะนะ อย่างคนที่ตายไปแล้วนะ แถวนั้นนะตายเยอะ ฐานหน้าเจ้าแม่นะ มันเป็นที่คนตาย ตายตกน้ำ ตาย ส่วนใหญ่ตายตกน้ำ แล้วก็ดุด้วย สมัยก่อนนะ สมัยนั้นอย่างลุงบุญธรรมอยู่บ้านสันดอนล้อมอยู่ตรงหน้านั่นแหละ กลางคืนไปตกเบ็ด ขวิดปลาขึ้นมาเนี่ยโยม ปลากินเบ็ด มันเป็นหัวคนน่ะโยม ลุงบุญธรรมนี่ทิ้งคันเบ็ดเลยโยม วิ่งหนีเข้าบ้านเลย เนี่ย ทีนี้ที่เมื่อหลายปีผ่านมาเนี่ย มีตำรวจคนหนึ่ง เห็นว่าไปกินเหล้ากินยามาแล้วก็มาซื้อมาจ่ายตลาด ตลาดโต้รุ่งที่หน้าอนุสาวรีย์เจ้าแม่นะ แล้วก็ไปกินเหล้าด้วย กินเหล้าแล้วทีนี้ฉี่ไม่เป็นที่โยม เหมือนไปดูถูกเขาอะ ฉี่ไม่เป็นที่ ไปยืนฉี่ลงไปในคูเมืองตรงนั้นน่ะ ไปยืนฉี่หันหลังมาให้อนุสาวรีย์เจ้าแม่ ผลที่สุดก็เหมือนมีใครถีบไม่รู้ ตูมก็ลง เหมือนมีคนถีบข้างหลังอะ ยืนฉี่ลงน้ำอะ โยมคิดเอาเถอะ แกไม่ได้คิดอะไรนะเนี่ย แต่ว่าวิบากมันมีไง โยมลองคิดนึกถึงคนถีบ โดนถีบหลังอะ ถีบข้างหลังเนี่ย ตัวเองกำลังฉี่เนี่ย ถีบหลังแล้วทีนี้คูมัน เขามีคันใช่ไหม มันคันคอนกรีตอะ มันลง มันตัดลงตรงๆ อย่างโต๊ะเนี่ย มันมีขอบนะ ยืนฉี่ตรงนี้ เนี่ย พอโดนถีบก็ตก ตกทั้งตัวใช่ไหม หัวมันนี่ตอนลงมันฟาดเข้าที่ขอบเนี่ย ขอบปูนน่ะ ลงไปข้างล่างโน่น จมลงไป อยู่ในท่านี่ ตีนเหยียดลงไป ญาติเนี่ยไปมาหาที่ไหนก็ไม่รู้ มาตามหาคงเห็นรองเท้าลอยขึ้นมา รองเท้าเนี่ยข้างหนึ่งลอยขึ้นมา เขาก็มาสวดถอน พระมาสวดถอน ออกไม่ได้ ไปเข้าฝันพี่สาว พี่สาวอยู่บ้านจามเทวี ไปทางโรงพยาบาล เลยวัดมหาวันไป ไปเข้าพี่สาว ไปบอกว่า หนาว หนาวมาก แช่น้ำ ออกไม่ได้ พอที่สุด ใครก็ไม่รู้ ไปบอกเขาว่า ไปหาครูบาวัดสันป่ายางสิ แล้วมาก็ถามว่า อ้าว เราสวดถอนแล้วทำไมพระทำพิธีแล้วไม่ใช่หรือ เขาก็บอกทำแล้ว แต่เขาไม่ออก เขาบอกว่าหนาว อยากได้ผ้าห่ม อยากได้ผ้าห่ม แล้วอยากจะออกจากแช่น้ำนั่นว่า เอ๊ะ มาก็ไปรูปเดียวนี่แหละ เขาก็พาไปเอารถทุก เอารถบรรทุกอาตมาไปที่หน้าอนุสาวรีย์เจ้าแม่ อาตมาก็ให้เขาทำแพอันหนึ่ง แพไม้นะ แพไม้แล้วก็มี ทางเหนือเขามีกระทงเนี่ย เขามีกระทงศอก ศอกนี่กับเนี่ยกว้างศอกเนี่ย กระทงกว้างศอกสี่เหลี่ยมเนี่ย เนี่ยก็เหมือนพรมนี่แหละ เหมือนพรมเล็กๆ นี่แหละ อาตมาก็ให้เขาทำ ให้ญาติเขาทำ แล้วก็เอากระทงไปบอกเจ้าแม่ ไปบอกเจ้าที่เจ้าทางตรงนั้น เสร็จแล้วอาตมาก็เอาด้ายนี่แหละ ด้ายขาวนี่แหละ โยนลงน้ำ แล้วก็ให้พวกญาติเขาช่วยกันจับ อาตมาก็สวดถอน สวดถอนตามคำสวดภาษาทางเหนือนี่แหละ ก่อนจะสวดอะโยม ยังไม่ทันได้เอาด้ายขาวใส่นี่นะ ยังไม่ได้เอาด้ายขาวลงน้ำนี่นะ กระทงยังอยู่บนนี่อยู่ อาตมาก็ยืนดู อ้าว อยากจะออกให้ออกมา อธิษฐานอย่างเงี้ย โยมเชื่อไหม เชือกที่ อพปร. พวกอาสาสมัครที่ไปช่วยเอาศพขึ้นน่ะ คนมูลนิธิอ่ะ คนมูลนิธิ มันยาวประมาณสัก 3 วาได้ แล้วมันขอดเป็นปมเป็นปม คือเวลามันดึงขึ้นมันง่ายใช่ไหม มันเป็นปม เป็นปมอย่างเงี้ย ก็ดึง และทีนี้เชือกนั่นน่ะ ตอนมาเอาศพขึ้นมาแล้วเนี่ย มันลืมหรือมันยังไงก็ไม่รู้ มันก็ไปตกอยู่ในนั่นน่ะ ตกอยู่ในน้ำนะ ถ้าอาตมาไม่เห็นนะ ตอนไปแรกๆ ใครก็ไม่เห็น พออาตมาอธิษฐานว่า เออ ถ้าอยากจะออกก็ขอให้ออกมา อยู่ๆ เนี่ย ตรงหน้า ส่องหน้าอาตมาเลยนะ พร้อมโยมที่เป็นญาติพี่น้องก็ เชือกมันลอย เชือกพลาสติกอะ เชือกไนลอนนั่นแหละ มันลอยขึ้นมาเฉยๆ เลยโยม เออ โยม พวกญาติพี่น้องเห็นกันทุกคนอะ เอาเชือกนั้นขึ้นมา ไม่เป็นไร เอาเชือกขึ้นมา เขาก็เอา หาไม้มา หาไม้มาก็เอาก้มลงไปเกาะเอาขึ้นมา อาตมาก็จับ ขึ้นมาเลย อาตมาก็เอาด้ายสายสิญจน์ขาวลงไป อาตมาก็เอาขึ้นมา ขึ้นมา พูดเองเออเองนี่แหละ เอาขึ้นมา ขึ้นมา อาตมารู้สึกว่าเชือกมันหนัก อาตมาเอาเชือกอะ เอาปลายเชือกที่ดึงขึ้นมาน่ะ เอาใส่กระทงไว้ ดึงมาก็ใส่กระทง ดึงมาก็ใส่กระทงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เอาใส่กระทง เอาจนหมดน่ะ อ๋อ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะ เอา ต่อไปนี้ญาติถวายผ้าห่ม ญาติเขาก็ถวายผ้าห่ม เขาหนาวดิ ถวายผ้าห่ม ถวายอาหารนี่แหละ ปิ่นโตเขาเตรียมไป อาตมาก็ให้พร ยะถาวาริวหา ว่าชื่อของคนนี้ ศพอยู่ที่อำเภอป่าซางนู่น ศพอยู่อำเภอป่าซาง เขายังไม่เผา แต่ว่ามาทำพิธีช่วงที่ศพยังตั้งอยู่บ้านอยู่ อาตมาก็กรวดน้ำให้เสร็จเรียบร้อย ปรากฏว่าอีก 2 วันเผา 3 วันเผาไปแล้ว พี่สาวมาหา ดีขึ้นยัง ดีแล้ว เขาบอกว่าหาย เขาได้รับส่วนบุญกุศล กระทงที่เชือกน่ะ ที่ อปพร หรือใครไม่รู้ เอาทิ้งไว้นั่นน่ะ มันอยู่ของมันไม่รู้มันเป็นไง มันเป็นเชือกมันลอยโผล่ขึ้นมา มันจะของคนอื่นหรือว่าของคนคนนี้ก็ไม่รู้ อาตมาก็ให้เอาไปเผาที่ป่าช้านู่นน่ะ เอาไปรวมกันที่จะเผาศพเขาทั้งกระทงเนี่ย ก็ให้เขาเอากลับไปบ้านที่อำเภอป่าซาง เอาไปเผา เนี่ย โยมคิดดูนะ คนเราเนี่ย ถ้าเวลามันไปเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย ตาย เขาเรียก ถ้าแบบนี้ก็เรียกตายโหง หัวนี่ ตอนที่ตำรวจเขามาบอกชันสูตรศพนะ ตรงนี้แตก ตรงนี้ ตรงง่อนเนี่ยแตก ท้ายทอยเนี่ย โนบวมขึ้น เป็นปูดขึ้น คล้ายๆ ว่าเลือดห้อโยม พอมันไปฟาดกับขอบปูน ขอบปูนที่เขาเอาขอบคูเมืองอะนะ นี่คือเล่าให้ฟังว่า แม้แต่ผีนี่เนาะ ถ้าเขาไม่ได้ไปไหนนี่นะ เขาไม่มีบุญที่จะนำกุศลเขาไปเนี่ย ถ้าตายตรงไหนก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ นี่เล่าให้ฟังว่า นี่คือประสบการณ์ที่อาตมาได้มีชีวิต ได้พบได้ผ่าน